นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกราบขอบพระคุณครับก็สวบางคนก็มีพฤติกรรมเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ ส่วนจะมีผู้มีอิทธิพลหรือไม่ก็ไม่รู้แต่ผมเชื่อว่ารัฐมนตรีชาดาไม่กล้าจัดการกับสวคนนี้ ที่มีกรณีที่วัดบางคลานเนี่ยผมว่าชาดาไม่กล้าหรอกเพราะพวกนี้เป็นสว นะสวพวกนี้ก็ถูกตั้งคำถามว่ามีอิทธิพลหรือไม่มีอิทธิฤทธิ์หรือไม่ก็ดูเอาแล้วกันนะรัฐมนตรีชาดาเนี่ยบอกจะปราบผู้มีอิทธิพลกล้าปราบสววัดบางคลานไหมล่ะ ถ้าส่วนตัวผมก็ไม่กล้านะเขาก็จะปราบเฉพาะพวกไม่มีเส้นหรือเปล่า คนไหนมีเส้นกล้าปราบไหม นะครับเอานี่ตรงไปตรงมานะครับ อ่านะนะครับนะนะตรงไปตรงมากล้าปราบไหม นะครับกล้าปราบไหมครับ นะกล้าปราบไหมปราบเฉพาะพวกไม่มีเส้น ไม่มีทางสู้หรือเปล่าจริงไหมครับพี่น้องครับไม่ปราบครับสวที่วัดบางคลานกล้าไหม นะครับนะกล้าไหมครับอ่าอ่านะครับก้าวไกลยิ่งสุดโต่งครับคุณเดชาต้องเป็นกลางด้วยครับป้าหนอ เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ก้าวไกลทำไมครับเขาไม่ได้บริหารประเทศเขาเป็นฝ่ายค้านเขาสุดโต่งก็ไม่ต้องไปเลือกเขาสิครับ เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านทำไมตอนนี้มีรัฐบาลแล้วต้องวิจารณ์รัฐบาลก้าวไกลไม่ได้ดูแลงบประมาณแผ่นดิน เราจะไปด่าคนที่ตรวจสอบทำไมอ่ะหรือว่ารัฐบาลจะไปตั้งตำรวจทหารไปจับผิดฝ่ายค้านซึ่งมีหน้าที่ตรวจสอบจะไปจับผิดไปตรวจสอบฝ่ายค้านเพื่อ ประชาชนจะได้อะไรครับแต่สมาชิกพรรคเพื่อไทยได้ประโยชน์พรรคร่วมรัฐบาลได้ประโยชน์ประชาชนไม่ได้ประโยชน์ เราควรตรวจสอบคนที่ เป็นรัฐมนตรีเป็นนายกที่มีอำนาจในการบริหารประเทศและใช้เงินภาษีครับจะไปตรวจสอบฝ่ายค้านเพื่ออะไรครับ ครับ เออนะอ่านะครับตรวจสอบทำไมครับฝ่ายค้านครับ เขาไม่ได้มีอำนาจในการบริหารประเทศประเทศเจริญหรือไม่อยู่ที่เศรษฐาและคณะรัฐมนตรีชัดเจนนะ นะครับไปตรวจสอบทำไม เขามีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลแล้วไปตรวจสอบเขาเพื่อ เพื่อให้มันสะใจแล้วก็เอาใจรัฐบาลเหรอมันจะได้ประโยชน์เราต้องตรวจสอบว่าโกงไหมเพราะในสมัยทักษิณสมัยยิ่งลักษณ์ก็มีการทุจริตจนทักษิณกับยิ่งลักษณ์ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศศาลจำคุกแล้วอันนี้เรื่องจริง เราต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณอย่างจำนำข้าวที่ผ่านมาเนี่ยก็ทุจริตจนติดคุกติดตารางไปอันนี้คือเรื่องจริงตรวจสอบคนที่มีอำนาจ คนที่บริหารประเทศคนใช้เงินภาษีไม่ใช่ไปตรวจสอบฝ่ายค้านไปตรวจสอบทำไมไปตรวจสอบพิธาเลย บุกรุกป่าหรือเปล่าเลยแล้วมันได้ประชาชนได้ประโยชน์อะไรเขามีหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลคนที่จะมาบริหารประเทศแทนเรา นะครับ ชาลินพูดเป็นกลางแล้วหรือยังหัวเราะตรวจสอบทำไมฝ่ายค้าน นะตรวจสอบพิธาบุกรุกป่าอ่าหรือว่าตรวจสอบฝ่ายค้านประชาชนได้ประโยชน์อะไรครับ นะตรวจสอบฝ่ายค้านนะประโยชน์ต้องตรวจสอบเศรษฐาเนี่ย นะ หาเสียงไว้โกหกประชาชนไหมทำจริงหรือเปล่าค่าแรงหกร้อยบาทอ่าปริญญาตรีสองหมื่นห้ารถไฟฟรีรถไฟฟ้าฟรียี่สิบบาทตลอดสายแก้รัฐธรรมนูญนะพักหนี้เกษตรกรทำจริงไหมต้องไปตรวจสอบ ตรวจสอบการใช้เงินภาษีเพราะเป็นเงินของทุกคนครับ อ่า นะครับ โอ้ตรวจสอบฝ่ายค้านไปตรวจสอบทำไมฝ่ายค้านกินแต่เงินเดือนไม่มีโอกาสใช้เงินภาษีไม่สามารถเอางบประมาณไปใช้จัดซื้อจัดจ้างก็ไม่ได้จะไปตรวจสอบเขาทำไม นะครับนะ ก็ผมบอกแล้วมันจะเสื่อมลงเรื่อยๆถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนแสดงความคิดเห็นผมวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ เอฟ ซี เพื่อไทยมาอ้าง มาด่าผมพรรคเพื่อไทยจะเสื่อมทุกวันเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยกลายเป็นพรรคเผด็จการเพราะอะไรใครวิจารณ์ไม่ได้คอยมาด่ามาแซะเขานะครับ อ่าหมออ๋องจะโดนขับออกจากพรรคหรือไม่ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมีแต่พรรคฝ่ายรัฐบาลพรรคที่ตบัดสัตว์ไปด่าเขาบอกว่าเขาเหลี่ยมทุกดอกตบัดสัตว์ผมยังไม่อ่าแล้วเขาก็เหลี่ยมทุกดอกผมยังไม่เห็นเลยว่ามีการกระทำอะไรเลย หมออ๋องก็ยังคงเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งแต่พรรคเพื่อไทยพรรคอะไรต่างๆไปด่าเขาแล้ว เขายังไม่ทำอะไรเลย นะครับไปด่าเขาแล้วยังไม่มีใครขับออกจากพรรคใครลาออกอะไรยังไม่มีเลยไปว่าเขาแล้วครับ นะครับตรวจสอบรัฐบาลครับตรวจสอบดูว่าหาเสียงไว้ทำตามที่พูดหรือเปล่า นะครับ นะคนที่ชอบรัฐบาลเนี่ยนะคุณต้องคอยติดตามทำตามที่พูดไหมทำได้จริงไหมโกหกประชาชนหรือเปล่าต้องติดตามผมก็ติดตามอยู่ครับ นะแล้วจะเอาเงินภาษีไปใช้เนี่ยก็ต้องฟังเสียงผมด้วยเพราะผมเสียภาษี นะเสียภาษีเยอะด้วยเดือนนึง นะด่าเขาไม่ส่องกระจกดูตัวเองอ๋อคือวิจารณ์รัฐบาลไม่ได้ นะอ๋อนะใครวิจารณ์รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้นะผมจะพูดทุกวันนะครับวิจารณ์ไม่ได้ต่อไปเดี๋ยวก็พังครับ เพราะรัฐบาลของประชาชนเนี่ยสามารถวิจารณ์ได้จะเอาเงินภาษีไปแจกห้าแสนล้านเงินมันเยอะ คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นถ้าจะแจกแจกเฉพาะคนยากคนจนไม่ต้องมาแจกกูนะครับนะ นะครับ ชาดาอ่าอะไรชอบอาจารย์ตรงไปตรงมาครับอืมนะครับเนี่ยนะครับความเหลื่อมล้ำต่างๆนะครับให้ดูจาก อดีตเจ้าของพรรคเพื่อไทยและกันคุณทักษิณเนี่ยนะศาลจำคุกก็ไม่ยอมติดคุก นะไปนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจแบบเนี้ยเป็นการ เลือกปฏิบัติหรือไม่เหลื่อมล้ำไหมร่ำรวยเศรษฐีมีเส้นมีสายไม่ต้องติดคุกใช่หรือไม่อันนี้เรื่องจริงครับผมอยากถาม เออนะครับ นะอะไรเนี่ยนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องการบ้านการเมืองนะครับก็ดูกันต่อไปนโยบายนะครับจะลดลดค่าน้ำมันลดค่าไฟจะทำได้กี่เดือนเพราะมันต้องเอาเงินภาษีไปอ่าไป support แล้วก็ต้องไปกู้เงินมาแล้วก็ไปอุดหนุนอุดหนุนสักพักก็ประเทศก็เจ๊ง นะเราต้องดูว่าทำอย่างไร ถึงจะมีรายได้ นะจะไปขึ้นค่าแรงหกร้อยบาทมันทำได้ที่ไหนนะผมติดตามข่าวนะคุณคิดดูทุกวันนี้สามร้อยเพิ่มเป็นหกร้อยบาทคุณหาเสียงกันไว้นะมันเกินจริงหรือเปล่าเป็นการหลอกลวงให้คนหลงเชื่อแล้วก็ไปกาคะแนนให้คุณหรือเปล่าอันนี้เรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ถ้าคุณทำได้เหมือนที่คุณหาเสียงอันนี้เราก็ต้องอ่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณพรรคเพื่อไทยมากว่าพูดจริงทำจริงแต่ผมดูแล้วนะสามร้อยเป็นหกร้อยบาทผมขออนุญาตแสดงความคิดเห็นนะในฐานะคนเสียภาษี เอฟ ซี เพื่อไทยอย่ามาด่าผมนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณอยากด่าผมเนี่ยคุณพักผ่อนและแดกหญ้าแล้วออกมาจากไลฟ์สดเลยไม่ต้องมาดูครับ นะครับเพราะรายการนี้เป็นรายการเปิดกว้างต้องให้ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ ทุกวันเนี่ยค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยนะถ้าคุณไปหาเสียงไว้หกร้อย คุณลองคิดดูถ้าลูกจ้างคุณเนี่ยค่าแรงหกร้อยเนี่ยคุณจะจ้างมาขายข้าวแกงได้ไหม คุณจะจ้างมาทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆมันไม่มีเราก็ชิบหายบ้านเมืองเพราะฉะนั้นนโยบายที่พรรคเพื่อไทยไปหาเสียงไว้มันคือการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าผมมีสิทธิวิจารณ์ได้เพราะคุณหาเสียงไปแล้วตอนนี้คุณเป็นนายก เออถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องออกมาขอโทษประชาชน นะครับ ออกมาขายขอโทษประชาชนเงินเดือนสองหมื่นห้าเนี่ย ลูกๆหลานๆผมเนี่ยก็อายุประมาณสามสิบต้นๆเนี่ยเขาจบปริญญาตรีมาเขาอยากได้สองหมื่นห้าเขาก็ไปหลงเชื่อพรรคเพื่อไทยแล้วกัน เขามีสิทธิ์เรียกร้องไหมว่าเอ้ากูไปกาให้มึงเนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพราะกูคิดว่ามึงจะให้กูสองหมื่นห้านี่ตอนนี้นะดูแนวโน้มแล้วเนี่ยกูจะไม่ได้สองหมื่นห้าเนี่ย แล้วแบบนี้เขาวิจารณ์พรรคเพื่อไทยได้ไหมครับหรือห้ามวิจารณ์จะโดนประหารชีวิตหรือเอาทหารมาจับ หรือยังไงครับ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่เขาเขาเลือกเพราะว่าเขาคิดว่าได้สองหมื่นห้าและอีกคนนึงคิดว่าได้หกร้อยเขาไปเลือกเนี่ยเขาขอคะแนนคืนได้ไหมครับ วิจารณ์ได้ไหมครับ ฮะวิจารณ์ได้ไหมครับพรรคเพื่อไทยครับ เอฟ ซี เข้ามาด่าผมอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี เพื่อไทยเนี่ยเข้ามาด่าผมตลอดพรรคก็จะพังขึ้นเรื่อยๆเพราะคุณด่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์ติดตามในสิ่งที่คุณหาเสียงไว้ก็เข้ามาด่าคนที่เขาคิดว่าได้สองหมื่นห้าเขาลงคะแนนไปแล้วเขาก็ติดตาม เมื่อไหร่จะได้สองหมื่นห้า เออ นะครับเนี่ยครับเข้ามาด่าผมอีกแล้วครับชื่ออะไรเนี่ยนายอะไรเนี่ยเขาไม่ได้อ่าเนี่ยนะมีเยอะแยะ เนี่ยเขามาติดตามเนี่ยเข้ามาด่าแสดงให้เห็นว่าอะไรพอหาเสียงไว้แล้วทำไม่ได้ ประชาชนมาติดตามว่าเออเขาเลือกคุณไปแล้วเนี่ยแต่คุณยังทำไม่ได้สองหมื่นห้าไหนอ่ะปริญญาตรี แล้วก็ไปด่าเขานะนะไปหาเสียงไปบอกเขาว่าจะสองหมื่นห้าปริญญาตรีแล้วพอไม่ได้พอเขามาตามแล้วเขามาวิพากษ์วิจารณ์ก็ด่าเขาทั้งๆที่คะแนนก็เอาเข้าไปแบบนี้สมัยหน้าจะมีคนเลือกไหมครับ เออนะครับจะมีคนเลือกไหมครับ เออ คุณสมพรก้าวไกลไม่ได้เป็นรัฐบาลอาจารย์หัวเสียเลยครับอ๋อไม่มีครับ เราอย่าไปสนใจกับก้าวไกลก้าวไกลตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านไปแล้วครับคุณสมพรสมพรครับเราต้องติดตามนโยบายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยเขาบอกเขาไม่ได้เป็นเผด็จการนะครับเราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เราอย่าไปพูดถึงเรื่องหัวเสียหรือหัวไม่เสียนะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ นะครับเราต้องติดตามครับเห็นมีคนเข้ามาด่าผมเนี่ย มาด่าผมทำไมล่ะผมติดตามเนี่ยสองหมื่นห้าเนี่ย ที่ไปหาเสียงไว้เนี่ยหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าปริญญาตรีเขาอยากถามแค่นี้ก็ด่าผมเลยเลยครับก็แสดงให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเผด็จการใช่หรือไม่ผมพูดทุกวันในพรรคพังเนี่ย พังนะครับวิจารณ์ไม่ได้ครับ แล้วพอผมมาวิพากษ์วิจารณ์ไปเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนด่าผมอีกยิ่งพังนะครับพังนะครับ นะครับนะค่าไฟจะลดลงไหมอ่าอ่าน้ำมันจริงหรือเปล่ายี่สิบบาทตลอดสายรถไฟฟ้าจริงไหม นะครับ ถ้าไม่จริงประชาชนมีสิทธิ์ติดตามไหมโอ้ ดิฉันขึ้นรถไฟฟ้าในกรุงเทพมันแพงมากค่ะพอพรรคเพื่อไทยหมอชลน่านบอกยี่สิบบาทตลอดสายในเลือกเพื่อไทยสมมติ แล้ววันนี้ปรากฏว่าในนโยบายรัฐบาลไม่มีนะเขาก็มาแสดงความคิดเห็นหลอกลวงประชาชนหรือเปล่ากูแค่นี้ไปครับด่าทอเขาเลยครับ ด่าทอ ด่าทอประชาชนเลยนะครับ นะครับอย่าไปด่าทอเขาแค่มาติดตามแค่นี้ยังฟังไม่ได้นะครับ นะนะ นะครับอย่าไปด่าทอประชาชนที่เขาติดตามว่าสิ่งที่หาเสียงไว้ทำได้หรือเปล่าแค่นี้ก็ด่าผมแล้วนะครับแล้วไม่ต้องไปตรวจสอบพรรคก้าวไกลไปตรวจสอบว่าทำไมเขาเป็นฝ่ายค้านเขาไม่มีอำนาจ เขาไม่ใช่ผู้บริหารประเทศเขาแค่คนตรวจสอบว่าพรรคเพื่อไทยทำอะไรที่ผิดบ้างทำความเสียหายประเทศชาติอะไรบ้างเอ้าอย่างนี้พรรคก้าวไกลไปตรวจสอบรัฐบาลอย่างนี้คุณก็ต้องด่าก้าวไกลไปตรวจสอบเขาทำไม ให้เขาทำให้เต็มที่พอทำเต็มที่มันก็เหมือนนโยบายจำนำข้าวสุดท้ายก็ทุจริตคอร์รัปชันถูกดำเนินคดีอดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศศาลก็จำคุกแล้วยังไม่ยังไม่กลับมารับโทษในประเทศไทยเอาอย่างนั้นแหละครับ นะครับชัดเจนนะ อันนี้ก็พูดถึงบ้านการบ้านการเมืองซะก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องคดีดัง